บรรยากาศบ้านคุณครูเด้อค่ะสร้างได้ปีหนึ่งแล้ว ยังบ่เสร็จอยู่นี่ละได้ซ้ำนี่ละงานครูนะ <laughs> เป็นที่จอดรถพี่ชายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ก็อยาก คิดให้มันแล้วอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จเนาะ คุณลุงก็มาจอดอันนี้บ้านพี่ชายอีกหลังนึงค่ะ บ้านพี่ชาย อีกคนหนึ่งเนาะคนรอง คนใหญ่เนี่ยอยู่ทางนอกเฮ็ดโรงสี คนนี้สร้างอยู่ใกล้ๆกันค่ะ เทพื้นไว้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังบ่มี เงินมาก่อเนาะ มาก่อมายกมาอะไรเนาะ อ้ายก็รถมาจอดหกละค่ะบ่ได้มาทางออก กะว่าสิ้นปีนี่ล่ะ ว่าสิมาต่อเติมอีกจักหน่อยเนาะค่ะ เบิดงวดรถก่อน คุณยายก็มาปลูก อ่า นี่ค่ะบักฮุงไว้เนาะ กับบวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยมรวมเป็นหน่วย เห็นบ่คุณยายมาปลูกค่ะ ดูคักเทได้แม่นู่นน่ะ โอ้ผุนหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆสิได้เก็บมาให้เพิ่นนำตัวนี้ นี่เก็บมาให้เพิ่นลวกกินกับไอ้ ไอ้ ลวกกินกับ อ่าซุปหน่อไม้ค่ะคุณครูซุปหน่อไม้มื้อนี้เนาะเก็บเอาบวบก่อนเด้อค่ะเด้อ เก็บจั่งใดล่ะคือบ่ได้เอามีดมาตัดของเพิ่นมันสิบ่เครือขาดบ่ล่ะ หึ เฮ็ดจั่งใดล่ะคะ <laughs> บ่เคยเก็บ เอ้าเครือสิบ่ขาดของแม่ซ้ำบ่บัดนี้แม่สิบ่ด่าซ้ำบ่ โอ้ยดกค่ะดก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 เบิ่งดู นะ ต้นไม้งามๆปลูกต้นบักฮุ่งไว้นำค่ะคุณยายได้มาปลูกไว้ในหลังบ้านกุ้งเอามีดมาตัดเนี่ย
ตัดหยัง
ตัดบัวไปลวกนี่
เด็ดเอาตัวเนาะ
เด็ดบ่เป็นเด็ดบ่ขาด
เด็ดเป็นหยังสิบ่ขาด
ไปไปเด็ด นู่นนู่นข้างในนู่นสองหน่วยนี่แต่หน่วยใหญ่ๆ เก็บใบชะพลูค่ะใบผักอีเลิศไปกินกับ อ่า
อ่ะคือเอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเก็บเอาท้าย ถือกล้องให้ฉัน ฉันจะไปเก็บ นี่แต่หน่วยงามๆค่ะ ดกคักเด้อนี่ปลูกฮอดเผือก มันคักคุณแม่ คุณแม่ขา
เอามันมาได้แก่
อ่ะ เอาเดี๋ยวอย่าไปเด็ดเอาอันนั้นมันมีสองหน่วยหนึ่งที่มันใหญ่ๆอยู่ข้างใน
นู้นอีกหน่วยหนึ่งเห็นไหม
นี่แหละ ลงมาข้างในนี่แหละ โอ๊ยว่ามันเครื่องขาดของเพิ่นหรอบ่ โอ้หน่วยหนึ่ง บวบค่ะ เก็บไปลวก อันนี้กอไผ่ที่คุณครูสิขาออกเนาะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ข้างบ้านเนาะ ปีหน้าค่ะ ปีหน้าพุ่นละ อันนี้
เอากับไผลุงกันแล้วตัดทิ้งแล้วบ่
ตัดแล้วเด้ ตัดออก อันนี้ที่จอดรถ เฮ็ดนาปังค่ะ ยามหน้าแล้งเฮ็ดนาปังเนาะ หน้านี้ก็เฮ็ดนาปี บรรยากาศหน้าบ้านที่คุณครูมาสร้างบ้านอยู่กะ บรรยากาศดีเด้อค่ะ นี่ติดทุ่งนาคือเก่าหม้องสร้างบ้านก็ได้ ข้างบ้านยังบ่มีบ้านไผค่ะ แต่ว่าหลังบ้านมีแล้ว ข้างบ้านยังไม่มีบ้านใครนะคะ ติดกันอยู่นี่ก็สิมี สองหลังกับของอ้าย คุณครูจะหันหน้าไปทางนี้ วิวยังสวยเหมือนเดิมค่ะ มาไสก็ยังงามคือเก่าเนาะ มาไสก็ยังงามคือเก่า แต่ว่า อ่า ติดตรงที่ยังไม่มีเงินมาสร้างเพิ่มเติม เทพื้นเรียบร้อยค่ะ สิ้นปีนี้น่าจะทำการเสร็จ ไปละค่ะ นี่ละค่ะบ้านคุณครูบรรยากาศก็ได้